พยายาม scope ลงไปนะโฟกัสลงไปนะแล้วก็ทำให้ชัด
อืม อืม
ทีนี้พอเราหลายตัวปั๊บมันจะเบลอ
อืม
นะแล้วมันทำให้เราไม่คมชัดในการที่จะชี้นะ
เข้าใจ ค่ะ
ที่จริงมัน อะไรก็ได้เพียงแต่ว่าอาจารย์จะสาวให้เขาเห็นได้ยังไงใช่ไหมอย่างที่อาจารย์พูดถึงที่เริ่มจากเด็กรู้จักความกตัญญู
กตัญญู
อยากจะนี่ให้แม่แล้วก็เลยมาเรียนนวดพอเรียนนวดกลับไปนวดพ่อแม่แล้วเราก็ไปประเมินอีกทีว่าเมื่อเด็กนวดพ่อแม่แล้วเขารู้สึกยังไง พ่อแม่รู้สึกยังไงต่างๆนะอันนี้เป็นวิธีการไปประเมินตามใช่ไหมถ้าเราจะยกเรื่องความกตัญญู นะครับอันนี้มันขึ้นอยู่วัตถุประสงค์ของอาจารย์ว่าอาจารย์จะโฟกัสเรื่องอะไรเนาะ แต่ว่าพอโฟกัสเรื่องอะไร scope ให้แคบแล้วก็ไปประเมินให้ได้ นะแล้วมันจะได้ชัดอันนี้ประเด็นที่หนึ่งเนาะประเด็นที่สองอยากให้การช่วยก็อาจารย์เอาเรื่องสมรรถนะเนี่ยนะมาเนี่ยนะ
ค่ะ
ทักษะชีวิตอาจารย์ นะคำว่าไอ้ทักษะชีวิตเนี่ยช่วยตีความตรงนี้ให้คุณครูคนอื่นเนี่ยนะ ว่าในเรื่องเนี่ยนวดเนี่ยนะครับจะอธิบายว่าเป็นการฝึกทักษะชีวิตให้กับเด็กด้วยคำอธิบายอย่างไร
อืม ทักษะชีวิต อืม
ให้ใครอธิบาย ใช่เจ้าของอธิบาย <laughs> ก็เพราะว่า